และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่ประสบความสำเร็จในชีวิตของปัจจุบันคนหนึ่งเลยนะครับ เราก็จะมาถามแนวคิดถามความคิดเขาว่าเขาประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากขนาดนี้ได้ยังไง เชิญครับ ผมประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุ 18 เลยนะครับ ผมไม่เคยแบมือขอตังค์พ่อแม่เลยตั้งแต่รู้จักคำว่า แม่โอนเงินมาให้หน่อย ผมมารู้ที่หลังว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไรก็ตอนนี้แหละครับ ความสุขที่แท้จริงก็คือการทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันดิบ ไม่ว่าจะเอาไปทอด เอาไปต้ม นั่นแหละคือความสุขที่แท้จริง ก็อย่างที่มหาศาสตราจารย์ดรคอลสอได้กล่าวไว้ครับว่าคอลสอคือความสุขในชีวิตประจำวันจะนำเราไปสู่ความสำเร็จในภายภาคหน้า อย่ายอมแพ้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนจะลุกขึ้นได้ และจะไม่มีคำว่าสายถ้าเราตื่นเช้า แต่ถ้าฟังผมแล้วยังไม่รู้สึกดีขึ้นนะครับ ก็แนะนำให้ลองไปหาอะไรทำใหม่ๆ ให้ชีวิตตัวเองมีกิน เช่นไปขอข้าวที่วัดกิน ก็จะทำให้ชีวิตทุกคนมีกินตลอด ชีวิตคนเรามันหยุดที่เดิมไม่ได้ มันต้องเดินต่อไปข้างหน้า แต่ถ้าเราเดินถอยหลังมันจะทำให้เรามองทางไม่เห็นและอาจจะตกถนนได้ ฝากถึงคนที่กำลังจะยอมแพ้ในชีวิต คนที่กำลังจะคิดสั้น กระโดดตึกอะไรพวกนี้นะครับ ผมอยากให้คุณเปลี่ยนความคิดนะครับ เปลี่ยนมากระโดดเชือกแทนสักวันละ 500 ครั้งหรือโดดเรียนอะไรพวกนี้ครับ ผมว่ามันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น สุดท้ายครับ ยายผมบอกไว้ก่อนที่ตาผมจะเสียว่าตาผมไม่เคยสะกดคำว่าท้อเลย เพราะตาผมไม่ได้เรียนสะกดไม่เป็น mindset นะสำคัญที่สุด ผมอยากให้ทุกคนมีความคิดที่ดีใส่ใจให้ถูกจุด เพราะว่าถ้าใส่ใจไม่ถูกจุดจะใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา ไม่ว่าจะได้ทั้งปลาไหลปลาช่อนก็นำมาทำอาหารกิน แค่นี้คุณก็จะไม่อดอยาก ผมอยากให้ทุกคนคิดดีๆก่อนที่จะลงมือทำอะไร เพราะคนที่รออยู่ข้างหน้าคุณเขาเป็นใครผมก็ไม่รู้ แต่คนที่อยู่ตรงนี้ฉันดูแลตัวเองอย่างดีไม่ต้องห่วง ขอให้ทุกคนเอาแนวคิดที่ผมกำลังจะบอกของอาหารปลาซากุระมาใช้จดได้จดจำได้จำนะครับ รักปลารักซากุระ ขอบคุณครับ